อีกหนึ่งศึกใหญ่ของศึกวันลุมพินีนะครับ ที่แฟนมวยชาวไทยและก็ FC ONE Championship ทั่วโลกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สำหรับศึกใหญ่ศึกวันลุมพินีนัดที่ 100 อีกหนึ่งศึกใหญ่ประจำไตรมาสแรกของปี 2568 นะครับ ซึ่งเป็นประจำทุกปีทาง ONE Championship เนี่ยจะมีศึกใหญ่อยู่ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สำหรับศึกวันลุมพินีประจำแต่ละไตรมาส ไตรมาสละ 3 เดือนนะครับ ทุกๆ 3 เดือนเนี่ยก็จะมีศึกใหญ่นะครับที่รวมเอานักมวยชั้นนำเนี่ยมาจัดให้เจอกันนะครับ และก็ครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกศึกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปชมศึกวัน 172 ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นการวอร์มเครื่องสำหรับแฟนมวยและก็ FC ONE Championship ก่อนที่จะถึงศึกใหญ่วัน 172 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยศึกวันลุมพินีนัดที่ 100 เนี่ยทาง ONE Championship ก็ขนสตาร์ดังมวยไทยที่มีชื่อเสียงระดับเบอร์ต้นๆของศึกวันลุมพินีนะครับ จัดมาวัดกันให้แฟนมวยได้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าใครดีกว่าดักกัน และก็ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 100 นี่มีหลายคู่หลายสตอรี่ให้ติดตามมากๆเลยนะครับ การเปิดตัวกับวันไฟต์แรกของแสงอาทิตย์กับนักมวย 3 แบบ 3 สไตล์ที่เซ็นสัญญาชกกับ ONE Championship ทั้งมวยไทยนะครับ คิกบ็อกซิ่ง และก็มวยสากลที่ตัวเองนั้นถนัดที่สุดสำหรับแสงอาทิตย์ และในไฟต์เปิดตัวของเจ้าตัวกับ ONE Championship ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ไฟต์แรกนั้นจะโชว์ฟอร์มได้สวยขนาดไหน สามารถที่จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ หรือจะเป็นนะครับนักมวยจากประเทศพม่าคุมกำเนิด และคู่ที่น่าสนใจอีกคู่นะฮะ ก็คือเจ้าเสือใหญ่กับเดนิส พูริส ซึ่งไฟต์นี้เนี่ยมีความหมายและก็เป็นไฟต์ที่สำคัญของเจ้าเสือใหญ่มากๆเลยนะครับ ที่เจ้าตัวนั้นถ้าเกิดว่าสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามนะครับ หรือเอาชนะเดนิส พูริสได้อย่างสวยหรูแล้วนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่าในไฟต์นี้เนี่ยเจ้าตัวจะได้สัญญา ONE Championship ไปลุยในวันใหญ่สักทีหนึ่ง ซึ่งในไฟต์นี้เนี่ยโอกาสนะครับที่เจ้าเสือใหญ่นั้นจะขึ้นไปลุยในวันใหญ่นั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวเลยนะครับ แต่ก็ต้องถามเดนิส พูริสนะครับว่าจะปล่อยให้เด็กมันเกิดไหม หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และอีกหนึ่งคู่ที่ห้ามกระพริบตานะครับ คู่นี้ยังไงก็มีนับมีน็อกให้เห็นอย่างแน่นอนระหว่างเสือคิมกับคมอาวุธนะครับ ซึ่งไฟต์ล่าสุดทั้งคู่นั้นต่างเอาชนะน็อกนะครับ พันลิตรมาได้ และไฟต์นี้นะครับจะเป็นไฟต์ชี้วัดอนาคตว่าใครจะได้ไปต่อในลำดับขั้นที่สูงกว่า ซึ่งคู่นี้ก็ต้องบอกว่าถูกคู่ถูกเวลาหนักและก็เป็นมวยบู๊ด้วยกันทั้งคู่ ยังไงยังไงนะครับ พลเปเตรียมหาม พลสนามเตรียมพร้อมเลยนะครับ สำหรับคู่นี้มีโบนัสแตกแน่นอน แล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าถ้าเกิดว่าเสือคิมสามารถน็อกคมอาวุธได้นั้น จะมีโบนัสเบิ้ล 700,000 บาท ให้เสือคิมอีกหรือเปล่านะครับ เพราะเสือคิมนั้นก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งนักมวย อีกคนหนึ่งที่บอสชาตรีนั้นชื่นชอบและก็ให้โอกาสเข้ามาชกในศึกวันนะครับ ถึงขั้นต้องให้ทางด้านเสี่ยแขกนั้นโทรตามเสือคิมนั้นกลับมาชกมวยเลยนะครับ แล้วก็เสือคิมนั้นชนะน็อกเนี่ยก็มักจะได้โบนัสเบิ้ลจากทางบอสชาตรีอยู่ตลอดเลย จากเลิกมวยนะครับ ชีวิตติดลบจนบอสชาตรีให้โอกาสมาชกในศึกวัน จนสามารถปลดหนี้ปลดสินและทำฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถกลับมามีเงินมีทองมีชื่อเสียงได้อีกครั้ง เป็นสตอรี่ที่บอสชาตรีชื่นชอบมากๆเลยนะครับ และเป็นสตอรี่ที่สามารถขายไฟต์ได้สำหรับเสือคิม แต่ในไฟต์นี้นะฮะต้องเจอกับคมอาวุธที่ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็พัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยขึ้นมาอีกก้าวอีกระดับแล้วนะครับ สำหรับคมอาวุธคู่นี้มันแน่นอน เลือกไม่ถูกนะครับว่าใครจะแพ้ใครชนะ แต่เดี๋ยวยังไงนะครับ สำหรับมวยคู่สำคัญเนี่ยแอดมินจะมีฟันธงลงเปมาให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้รับชมนะครับ ว่าผมเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร ผมมีมุมมองยังไงก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกัน และอีกหนึ่งคู่นะครับพลาดไม่ได้ นักเร็วด้วยกันทั้งคู่ โดยนักมวยทั้งสองนะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดี โดยเฉพาะในรายของทรงชัยน้อย นอกจากเจ้าตัวนั้นจะได้สัญญาวันไปลุยในวันใหญ่และเก็บชัยชนะในวันใหญ่มาได้อย่างงดงามหลายไฟต์แล้วนะครับ สำหรับทรงชัยน้อย ในเรื่องฝีไม้ลายมือในเชิงมวยไทย สำหรับทรงชัยน้อยนั้น ณ ปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัวนั้นอยู่ในลำดับต้นๆของศึกวันแชมเปี้ยนชิพ และณปัจจุบันทรงชัยน้อยก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนมวยชาวไทย ด้วยสไตล์การชกที่รวดเร็วและมีความหนักหน่วงแข็งแกร่งนะครับ และด้วยรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์มะขามข้อเดียว เจอใครนะครับ เจอคู่ต่อสู้คนไหนเนี่ยทรงชัยน้อยก็เสียเปรียบเขาทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อทรงชัยน้อยสามารถที่จะย่อให้มาตัวเท่ากัน และในที่สุดก็ทุบลงไปให้กรรมการนับ ให้กรรมการน็อกเป็นว่าเล่น นี่คืออีกหนึ่งนักมวยที่แอดมินชื่นชอบมากๆนะครับ และถ้าเกิดวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมีแชมป์รุ่น 115 ปอนด์เมื่อไหร่เนี่ยเขานี่แหละฮะที่เป็นตัวเก็งในการที่จะคว้าแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ โดยสถิติของทรงชัยน้อยนะครับชกในศึกวันลุมพินี onechampionship มาทั้งหมด 8 ไฟต์แล้วนะครับ เป็นชัยชนะด้วยการน็อกเอาท์ 4 ไฟต์นะครับ แล้วก็ชนะคะแนน 4 ไฟต์ ไม่ว่าจะเป็นจอมโหดออโต้มวยไทย นักมวยรุ่นพี่มากประสบการณ์ รักเอราวัณ ยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์ โชคดีแม็กจันดีนะครับล้วนแล้วแต่พ่ายแพ้ให้กับทรงชัยน้อยมาทั้งสิ้น 3 ฟอร์มหลังนะครับของทรงชัยน้อยนั้น ชนะคะแนนเอกฉันท์นิโคลัสเล็กเทซินวานะครับชนะคะแนนเอกฉันท์รักเอราวัณและไฟต์ล่าสุด โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเมื่อเอาชนะนักมวยฟอร์มกำลังดีมากๆเลยอย่างยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์ไปได้ด้วยการน็อกเอาท์ในยกที่ 2 ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 92 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวว่าทรงชัยน้อยนั้นจะเจอกับนาดากะอีกหนึ่งยอดมวยไทยชาวญี่ปุ่นนะครับที่โยกสังกัดจาก RWS มาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพและทางด้านนาดากะนั้นนะครับก็มีไฟต์ขึ้นชกกับลักเอราวันที่ศึกวัน 72 ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ระหว่างลักษณ์เอราวัณกับนาดากะนั้นผู้ชนะอาจจะต้องมาเจอกับทรงชัยน้อย และนัดนี้นะครับในศึกวันลุมพินีนัดที่ 100 เนี่ยเหมือนเป็นการจัดให้ทรงชัยน้อยนั้นโชว์ฟอร์มและก็เคลื่อนไหวแต่การโชว์ฟอร์มเคลื่อนไหวของทรงชัยน้อยนั้น จะธรรมดาไม่ได้นะครับ เมื่อจะต้องโคจรมาเจอกับนักมวยรุ่นพี่ที่ฟอร์มฮอตนะครับ โชว์ฟอร์มมาดีมากๆ ชกในศึกวันลุมพินี 2 ไฟต์ชนะน็อกยก 1 ทั้ง 2 ไฟต์เลยนะครับ กับตี๋ใหญ่วันของโอม MBK เป็นอีกหนึ่งนักมวยนะครับในรุ่น 115 ปอนด์ถึง 125 ปอนด์ที่มีพลังกำปั้นน่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับ สไตล์การออกหมัดเนี่ยก็รวดเร็วและก็ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ พลังกำปั้นเนี่ยโดนเป็นร่วงโดนเป็นนับตลอดสำหรับตี๋ใหญ่วันของโอม MBK ปัจจุบันตี๋ใหญ่อายุ 27 ปีนะครับซึ่งมีอายุมากกว่าทรงชัยน้อยอยู่ที่ 4 ปีนะครับ และก็มีส่วนสูงสูงกว่าทรงชัยน้อยถึง 10 เซนด้วยกัน ทรงชัยน้อยนะครับมีส่วนสูงเพียงแค่ 155 เซนติเมตรเท่านั้น ขณะที่ตี๋ใหญ่วันของโอม MBK นะครับมีส่วนสูง 165 เซนติเมตร และฟอร์มการชกดูเหลือเกินนะครับ ไฟต์แรกเปิดตัวในศึกวันลุมพินีนะครับโดยการเอาชนะน็อกยกหนึ่งยอดอุดร BS มวยไทยนะครับในศึกวันลุมพินีนัดที่ 77 นะครับ และก็ถัดไปอีก 3 สัปดาห์ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 80 นะครับซึ่งเป็นไฟต์ล่าสุดของตี๋ใหญ่ สามารถโชว์ฟอร์มหมัดดินระเบิดนะครับ เมื่อเอาสามารถยอดดอยแก้วสำริดไปได้ในยกที่1นะครับสำหรับยอดดอยแก้วสำริดนะครับ เคยเจอกับทรงชัยน้อย แต่ทรงชัยน้อยเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บยอดดอยได้นะครับ แต่เมื่อยอดดอยมาเจอกับตี๋ใหญ่เป็นตี๋ใหญ่นะครับที่เก็บยอดดอยได้เพียงแค่ยกที่ 1 เท่านั้นบ่งบอกถึงพลังกำปั้นหมัดดินระเบิดของตี๋ใหญ่ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับหากทรงชัยน้อยประมาทหรือพลาดหรือไปแลกแบบไม่ระวังนะครับ ทรงชัยน้อยมีสิทธิ์ถูกหามได้เลย แต่ทรงชัยน้อยก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่ONE Championship นั้นตั้งใจที่จะปั้นนะครับด้วยสไตล์การชก และฝีไม้ลายมือการชกที่แคล่วคล่องว่องไว มีการชกที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหมัดเตะขาเนี่ยทรงชัยน้อยชกได้รวดเร็วและก็หนักหน่วงรุนแรงแถมยังแข็งแกร่งอึดถึกทนด้วยนะครับทรงชัยน้อยเนี่ยถือว่าเป็นความหวังของแฟนมวยหลาย ๆ คนนะครับว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะสมควรเป็นแชมป์โลกได้แล้วและด้วยที่ทรงชัยน้อยนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องคว้าชัยชนะรวดได้ 8 ไฟต์รวดเนี่ยนะฮะนอกจาก FC ONE Championship ชาวไทยนะฮะแฟนมวยชาวไทยของเราแล้วนั้นเนี่ยแฟนมวยทั่วโลกนะครับก็รู้จักทรงชัยน้อยเป็นอย่างดี และเจ้าตัวนะครับมีบิ๊กไฟต์รออยู่ข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณ์เอราวัณนาดากะใครชนะมาเจอกับทรงชัยน้อย และคิดดูถ้าเกิดว่าเป็นนาดากะเจอกับทรงชัยน้อยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าจัดเป็นคู่เอกของศึก ONE Fight Night หรือ ONE ใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้เชื่ออย่างแน่นอนว่าแฟนมวยทั่วโลก โดยเฉพาะแฟนมวยญี่ปุ่นและก็แฟนมวยชาวไทยสำหรับคู่นี้ให้ความสนใจมากแน่นอน ถ้าเกิดว่าทรงชัยน้อย และก็นาดากะนะครับเป็นคู่ชิงแชมป์มวยไทยรุ่น 115 ปอนด์ของ ONE Championship ใครจะเป็นแชมป์คนแรก และด้วยเป้าหมายด้วยการตลาดที่วางมาในลักษณะประมาณนี้อย่างแน่นอนนะครับ ตามความคาดหมายแล้วนั้นเนี่ยทรงชัยน้อยไฟต์นี้นะครับเหมือนเป็นไฟต์ให้ทรงชัยน้อยนั้น ได้โชว์ฟอร์มนะครับและจะได้ประชันเปรียบเทียบฟอร์มการชกของคู่รักกับนาดากะ ว่าถ้าเกิดว่าใครชนะมาเจอกับทรงชัยน้อยนั้น มีโอกาสชนะมากน้อยกว่ากันแค่ไหนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะเป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามแผนการตลาดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะจัดแบบอ่อนๆมาให้เจอกับทรงชัยน้อยเนี่ยมันก็วัดอะไรไม่ได้นะครับ ทาง ONE Championship ก็เลยน่าจะเลือกทางด้านตี๋ใหญ่ที่กำลังโชว์ฟอร์มดีขึ้นมานะครับ แถมมีพลังกำปั้นหนักหน่วงเฉกเช่นเดียวกับทรงชัยน้อยด้วยเนี่ยจึงเป็นคู่ที่แฟนมวยเนี่ยอยากดูนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ฟันธงนั้นยังมองว่าทรงชัยน้อยนะครับมีการเข้าออกที่รวดเร็ว มีความหลากหลายในการออกอาวุธมากกว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างกับตี๋ใหญ่นั้นถึง 10 เซนด้วยกัน แต่ความเร็วนั้นเนี่ยแอดมินให้ทางด้านทรงชัยน้อยเร็วกว่าตี๋ใหญ่กิ๊กหนึ่งนะครับ และคู่นี้เนี่ยการชกเนี่ยน่าจะไม่ครบยกอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อว่าน่าจะจบลงด้วยการน็อกเอาท์และก็ยังเชื่อว่าทรงชัยน้อยเนี่ยน่าจะผ่านตี๋ใหญ่ไปได้ แต่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่สนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน คู่แสงอาทิตย์นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับซูเปอร์เยจันนักมวยจากพม่านั้น คู่นี้นะครับเหมือนเป็นการจัดเปิดตัวแสงอาทิตย์ให้แฟนมวย FC ONE Championship ทั่วโลกนั้นได้รู้จักนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแสงอาทิตย์นั้นน่าจะผ่านไปได้ตามขั้นตอนการเปิดตัวการสร้างสรรค์ของ ONE Championship และสำหรับอีกคู่ที่น่าดูมากๆนะครับ เชื่อว่าคู่นี้ดุเดือดแน่นอน ระหว่างชาโดสิงห์มาวินนะครับ อีกหนึ่งนักมวยที่แอดมินนั้นชื่นชอบ และในไฟต์นี้ชาโดก็ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือในศึกใหญ่วันลุมพินีนัดที่ 100 โดยจะเจอกับฮัสซันนะครับ ซึ่งคู่นี้มองว่าชาโดนั้นประสบการณ์ในศึกวันลุมพินีมีมากกว่านะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้าตัวนั้นกำลังพีคสุดนะครับ อาจจะผ่านคู่ต่อสู้อย่างฮัสซันไปได้สำหรับชาโดและคู่นี้มีนับมีน็อกอย่างแน่นอน มาถึงคู่ของพันพยัคฆ์มาจิตนะครับ ซึ่งคู่นี้ก็เหมือนเป็นการจัดให้พันพยัคฆ์นั้นกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง หลังจากที่ไฟต์ล่าสุดพันพยัคฆ์โดนทุบน็อกมานะครับ และก็เสียชื่อเสียฟอร์มไปพอสมควรเลยสำหรับยอดมวย3พศและก็ต้องบอกนะครับว่าชื่อยอดมวย3พศนั้นยังคงขายได้กับแฟนมวยชาวไทยนะครับ เลยต้องมาปัดฝุ่นมาให้พันพยัคฆ์นั้นทำฟอร์มเรียกศรัทธากลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็ไฟต์นี้เนี่ยเชื่อว่า ONE Championship เนี่ยจัดคู่ต่อสู้เนี่ยที่ไม่ได้หนักจนเกินไปเหมือนไฟต์ก่อนหน้านี้ เหมือนเอามาให้พันพยัคฆ์ทำฟอร์มเพื่อที่จะได้ขายชื่อของพันพยัคฆ์ต่อไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพันพยัคฆ์เนี่ยแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสที่จะไปเปิดศึกกับรถถัง จะไปเปิดศึกกับซุปเปอร์เล็กที่หลายคนอยากเห็นนักเห็นหนาเนี่ยก็คงจะจบลงไป เจ้าเสือใหญ่กับภูริศยังไงยังไงนะครับ ไฟต์นี้เจ้าเสือใหญ่น่าจะได้สัญญา ONE Championship เพราะเจ้าตัวมีความมั่นใจมีความสด และหนักต่อหนักหมัดต่อหมัดการดักจังหวะนั้น เจ้าเสือใหญ่น่าจะทำได้ดี คมอาวุธเสือคิมนะครับ ซึ่งคู่นี้แอดมินมองไปที่คมอาวุธแต่การชกสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอนนะครับ จุดหนึ่งที่คมอาวุธนั้นน่าจะคว้าชัยชนะในไฟต์นี้ได้นะครับ นั่นก็คือน่าจะอึดถึกทนกว่าเสือคิม สินสมุทรกับนิกกี้ไฟต์ที่2นะฮะไฟต์นี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งในไฟต์ก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่เจอกันนั้น เป็นกติกามวยไทยและก็เป็นสินสมุทรที่สามารถเอาชนะน็อกนิกกี้ไปได้นะครับ เลยทำให้ชื่อของสินสมุทรนั้นก้าวมาอยู่ในใจของแฟนมวยชาวไทยตั้งแต่นั้นมา สินสมุทรนิกกี้ภาค2นะครับยังไงยังไงไฟต์นี้ก็มองไปที่สินสมุทรน่าจะย้ำแค้นนิกกี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนิก และคู่เมืองไทยกับอิบรากิมนะครับที่ ONE Championship นั้นจัดให้เป็นคู่เอกเลยนะครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูเลยฮะถือว่าเป็นคู่ที่พลาดดูไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่เมืองไทยนะฮะว่าจะป้องกันหมัดของอิบรากิมทั้งหนักทั้งเร็วได้อย่างไร ถ้าป้องกันได้อิบรากิมเจอศอกเจอเข่าเข้าไปเนี่ยมีสิทธิ์ถูกน็อกได้เหมือนกันนะครับและเมืองไทยถ้าเกิดพลาดไปเจอหมัดอิบรากิมก็โดนนับโดนน็อกได้เช่นเดียวกัน แต่คู่นี้ถ้าเกิดว่าต้องให้เลือกก็ต้องบอกว่าแอดมินยังมองว่าอิบรากิมนั้นน่าจะมีโอกาสเอาชนะเมืองไทยได้นะครับ และนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดลึกๆใน EP 2 นะครับ ในคู่สำคัญว่าทำไมในมุมมองของผมถึงเลือกนักมวยคนนี้ที่มีโอกาสชนะนะครับไอ้นี่ถือว่าเป็นฟันธงแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ ยังไงยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับสนใจยังไงก็สามารถที่จะติดตามรับฟัง EP 2 ในเร็วๆนี้ได้เลยนะครับ ส่วนความเห็นนั้นแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาอย่างสร้างสรรค์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์อย่างมีมารยาทนะครับ เหมือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกันให้เกียรติกันนะครับ คนไหนที่คอมเมนต์ไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยขออนุญาตบล็อกและก็ลบออกจากช่องไป ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ทุกวัน aek studio ขอขอบคุณครับ